สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ คลิปนี้ก็มีของเล่นอีกแล้วนะครับ อ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย สามจุดศูนย์ บี เอ็ม Light นะครับ ก็คือไฟคล้ายๆของ บี เอ็ม อะครับ ผมซื้อมาหนึ่งคู่นะ อันนี้เดี๋ยวสงสัยเข้ามามีหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่า เดี๋ยวให้ดูตัว ของที่เข้ามาก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ ของที่เข้ามานะครับ ห่อมาอย่างดีนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็คือเราต้องใช้โปรเจคเตอร์นะครับ ขนาดนี้นะครับ ขนาดสามนิ้วนะครับ เพื่อที่จะมา เอาไฟตัวนี้ครับ เอาครอบตัวนี้ ครอบเข้าไปสามนิ้วนะ เขาจะมีรุ่น สองจุดห้า ด้วย รุ่นสามดู สามนิ้วด้วย เวลาสั่งซื้อต้องดูให้ดีนะครับ ออปชันของเขาก็คือว่าจะมี daytime running light นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เวลาเรา ผมอะผมทำสวิตช์ปิดเปิดไว้ข้างนอกนะ สมมุติว่าเราอยากจะเปิด daylight เนี่ยเราก็เปิดได้นะครับ พอเราเปิด daylight ปุ๊บ พอเรา จะเปิดไฟเลี้ยว daylight จะดับ แล้วก็มีเป็นไฟสีส้มแทนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าสายไฟของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สายไฟที่เขาให้มานะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ สี่เส้นนะครับ สี่เส้นมีอะไรบ้าง แดงดำนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็น daylight สีขาวบวกลบนะครับ ส่วนตัวนี้สีเหลืองตัวนี้ต่อเข้ากับไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าตัว drop แสงนะครับ เวลาเราเปิดไฟหน้านะครับ แสงจะ drop ลง ซึ่งผมจะไม่ต่อนะ เพราะผมมีสวิตช์ปิดเปิดข้างนอกอยู่แล้ว เวลากลางคืนผมก็จะปิด daylight ตัวนี้นะครับแต่ส่วนไฟเลี้ยวก็ยังทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูของเดิมมันก่อนนะครับ ว่าของเดิมที่ว่าผมทำไว้เป็นยังไง แล้วของใหม่ที่เปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ โอเค อันนี้คือของเดิมนะครับ ของเดิมนะ ของเดิมที่ ทำไปนะครับ เป็นหัวเลเซอร์ แล้วก็มีตัวครอบตัวนี้นะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ เราก็นะ ใช้คำว่าอะไรไม่มีความพอดีนะครับ ก็อยากนู่นอยากนี่อยากนั่นอยากเพิ่มเติมไปเรื่อยนะครับ นี่คือตัวเดิมนะ ตัวเดิมอ่ะ ตัวเดิมนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เราต้องเราต้องแกะตัวนี้ออกมานะครับ เปิดโคมไฟหน้าเหมือนเราติดตั้งโปรเจคเตอร์ใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เสียเวลา <laughs> เสีย ต้องทำใหม่หมดเลยนะครับ อืม บอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันที่ผมทำเสร็จแล้ว อันนี้กำลังจะทำนะครับ ตัวนี้นะครับ คือตัวที่ทำเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ อ่า ไม่ต้องเอาเปรียบเทียบกันนะ เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ใครคิดว่าตัวครอบของเดิมสวยกว่าก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับตัวครอบของใหม่สวยกว่าก็เหมือนกันนะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับร่วมแสดงความคิดเห็นสนุกสนานกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู option เขานะนะครับว่า เปิด Daylight แล้วเป็นยังไงเปิดไฟเลี้ยวเป็นยังไงเวลาเราต่อเส้นสีขาวแสงมัน drop ลงยังไงแบบไหนนะครับ อ่า อันนี้นะครับเป็นเราเปิด Daylight ปกตินะครับ เปิดปกติเลยนะครับ เปิดปกติเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะว่าเวลาเราต่อไฟเส้นสีขาวเนี่ยแสงจะ drop ลงนิดนึงนิดนึงนะครับ อ่ะ นี่นี่ต่อแล้วนะ ผมจะปล่อยนะปล่อยแสงเส้นสีขาวนะ ก็ใช้คำว่า drop ลงมานิดเดียวนะครับในคลิปนี้แทบจะจะไม่เห็นความต่างเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับเป็น เป็นไฟเลี้ยวนะครับ พอเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ daylight จะดับลง เห็นไหมครับ พอเปิดไฟเลี้ยวนะพอปิดไฟเลี้ยว เห็นไหมครับ อ่าก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำอีกข้างหนึ่งให้เสร็จแล้วก็ไปติดตั้งในรถแล้วก็ดูซิว่าพอติดตั้งเสร็จเดินสายไฟเสร็จนะครับจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ประกอบนะครับตัวไฟนะครับตัวครอบตัวนี้นะครับ เรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะว่า option การทำงานของเขาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Daylight ให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง อ่าเห็นไหมครับนี่คือ Daylight ของเขานะครับ option เขาก็คือว่าเวลาเราเปิด Daylight ก็จะเป็นไฟ Daylight นะครับ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ Daylight จะดับลงนะครับ สมมติอย่างเช่นว่าเปิดข้างซ้ายไฟ Daylight ข้างซ้ายจะดับลงติดเป็นไฟเลี้ยวแทนส่วนข้างขวาก็ยังมี Daylight อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง อ่านี่คือ Daylight นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ส่วนข้างนู้นก็ยังเป็น Daylight อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนจากไฟเลี้ยวข้างซ้ายเป็นข้างขวานะครับ เห็นไหมครับ พอเราเปลี่ยนเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ ไฟ daylight จะดับลง ติดเป็นไฟเลี้ยวแทน ส่วนข้างที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็น daylight เห็นไหมครับ อ่า ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมก็คิดว่ามันทำให้รถดูสวยดูดีขึ้นอีกนะครับ ก็แนวทางในการติดตั้งนะครับ ไฟวงแหวนนะครับ แบบของ บี เอ็ม แล้วกัน เพราะในในในกล่องเขาก็เขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ความสวยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ใส่ไฟโปรเจคเตอร์แล้วต้องการที่จะเสริมตัว Daylight มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ